อาซากับเส้นทางใหม่แต่ขอกินเหมือนเดิม เอเดน อาซา อดีตปีกจอมลากเลื้อยทีมชาติเบลเยียมที่เคยโด่งดังกับเชลซี ถึงขั้นที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักบอลที่เลี้ยงบอลเก่งมากที่สุดคนหนึ่ง ก่อนจะถูกเรอัลมาดริดทุ่มเงินมหาศาลดึงตัว แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เจ้าตัวต้องเข้ารับการรักษาบ่อยๆ จนในที่สุดอาซายอมแขวนสตั๊ดกลับมาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเพื่อที่จะไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายในการแข่งขันฟุตบอลระดับสูง ซึ่งนอกจากเรื่องในสนามอาซาก็ถือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบในการทานอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างเช่นเบอร์เกอร์เป็นอย่างมาก เรามักจะเห็นภาพเขาทานเบอร์เกอร์หรืออาหารขยะพวกนี้หลังจบเกม หรือแม้กระทั่งเอาไปขึ้นบิลบอร์ดในโฆษณา แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว อาซาก็ยังอยู่ในวงการกีฬา โดยเขาหันไปเอาดีทางด้านการขี่จักรยาน ซึ่งอยู่ในทีมอินเตอร์มาเช่เซอร์คัสวันตี้ทีมปั่นจักรยานของเบลเยียม และได้เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานทางไกลรายการชื่อดังอย่างมายอร์กา312 OK Mobility ที่เมืองมายอร์กาประเทศสเปน โดยมีผู้เข้าร่วมมากถึง 8,500 คน ซึ่งในรายการนี้มีนักปั่นอาชีพเข้าร่วมหลายราย แต่อาซาก็ยังอาศัยความเป็นอดีตนักกีฬา ฝ่าฟันเส้นทางมากถึง 225 กิโลเมตร พร้อมเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ และหลังจากเข้าเส้นชัยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ยากมากเลย ดูกิโลเมตรแรกๆดิ มันดีมาก แต่ 25 กิโลเมตรสุดท้ายนั้นมันเหนื่อยสุดๆ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ผมต้องฝึกอีกเยอะและลดน้ำหนักอีกหน่อย และหลังจากพูดจบอาซาก็ได้ซัดเบียร์ต่อหนึ่งกระป๋องโชว์ไปแบบเท่ๆ เห็นแบบนี้แน่นอนว่าแฟนๆเชลซีคงจะคิดถึงเขาเป็นอย่างมากเพราะเขาประสบความสำเร็จกับเชลซีมากมาย ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปด้วยวัยเพียง 32 ปี